เซตแรกสลับข้างนะครับ กรรมการเช็คตัวผู้เล่นครับเช็คผู้เล่นครับ นี่แหละครับคู่ชิงชนะเลิศชักเกยอร์ กีฬาอบตสัมพันธ์วันท้องถิ่นไทยครับ ระหว่างหนองเม็กกับ โนนธาตุครับ
ตอนนี้ก็เป็นกีฬาชักเกยอร์นะครับ
นักกีฬาพร้อม
<laughs>
กองเชียร์พร้อมไหมครับ
คู่ชิงชนะเลิศนะครับระหว่างนนท่ากับหนองเม็กนะครับ <laughs>
เอากรรมการเช็คเชือกนิดนึงครับ หาสื่อเสียข่าวมัดคืนครับเมื่อคืนนี่ น้องสองฝั่งก็ไม่เสียข่าว
การแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับ
กรรมการเช็คความพร้อมสักครู่หนึ่งครับ
<laughs>
นักกีฬาพร้อมไปเลยครับ
โอ้ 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 เอ้
เซตแรกครับนอนท่าครับเซตแรก นอนท่านำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับสลับข้างเลยครับไม่พักครับ เราไม่พักครับ
<laughs>
โนนธาตุนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเราไม่พักครับ
ตอนนี้นนทาก็ชนะไปแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์
โอ้ยพลังมาหลายแท้พลังมาหลายแท้
<laughs> โอ้มึงจะโตกับให้แห้งแล้ว
เตี้ย
โนนธาตุนำไปแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์เซตครับ นี่แหละครับ กองเชียร์ก็เยอะครับในคู่ชิงชนะเลิศ กีฬาประเภท ชักเกยอร์ครับกีฬาพื้นบ้านครับนี่ โนนธาตุนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์เซตครับ รอเซตสองเราจะไม่พักครับสลับข้างนะครับ นายกประสันบรรลุครับ เป็นแฟนเรียกร้องให้นายกประสันลงครับ กรรมการพร้อม เอาสักครู่หนึ่งครับสักครู่หนึ่งครับ เราอยากให้ให้โปร่งนะครับ เราอยากให้สุจริตยุติธรรมที่สุดครับกรรมการสักครู่หนึ่งครับ เราอยากให้ออกมาสุจริตโปร่งใสที่สุดละครับ ไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันครับ มันเป็นเกียรติประวัติครับ คู่ชิง นักกีฬาพร้อม ไปแล้ว
เอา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 
กองเชียร์ห่างนะครับกองห่างนะครับกองเชียร์
เอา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 เอ๊
เสมอหนึ่ง เสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับ
เอาละเว้ย หนึ่งหนึ่ง
เป็นหยังเป็นหยังเป็นหยัง
รับที่บอลแล้วรับที่บอลแล้ว
ต้องตัดสินกันใน การดึง นะครับ เอาหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมสองคนนะ ทีมทีมละคน